ฝุ่นที่เกินค่ามาตรฐานหลายสัปดาห์ ทำให้ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวในตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนหายใจยากลำบาก และต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลา ญาติจึงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและงดออกนอกบ้าน
บางทีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย พอไม่มีฝุ่นเยอะขนาดนี้แกยังมีช่วงที่แบบพัก เอาเครื่องช่วยออกได้แต่ตอนนี้ก็คือต้องพยายามแบบใส่ตลอดแล้วเราจะไม่ให้ออกจากห้องเลยเพราะว่าถ้าออกมาเจอฝุ่นควันที่แบบ ส่งผลกระทบต่อคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ
ฝุ่น PM 2.5 ตรวจโดยเครื่องที่ติดไว้ที่โรงเรียนบ้านก้อจัดสรร วัดค่าฝุ่นได้มากกว่า 800 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรทำให้โรงเรียนต้องติดธงแดงแจ้งเตือนทุกระดับชั้นงดทำกิจกรรมกลางแจ้ง และให้ปิดประตูหน้าต่างเรียนอยู่แต่ในห้องขณะเดียวกันมีครูโรงเรียนแห่งนี้ป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากการอยู่กับฝุ่นมานาน
โดยเฉพาะคุณครูก็หลายๆท่านสุขภาพ ก็แย่ครับเพราะ คุณครูที่อยู่มานานที่สุดของเรา2คนตอนนี้ตรวจก็มีอาการป่วยด้วยโรคมะเร็ง ครับ ก็ต้องไปรักษาตัวอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าท่านอยู่ในพื้นที่มานานแล้วก็หายใจเอาฝุ่นเข้าไปตลอดครับ
นางสาวศิริลักษณ์ใจเมาพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลก้อ เปิดเผยว่า หลังฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน ทำให้มียอดผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจเข้ามารักษาเพิ่มเกือบเท่าตัว ขณะที่กลุ่มเปราะบางและผู้มีโรคประจำตัวและผู้สูงอายุ มีอาการรุนแรงขึ้น ขณะนี้เครื่องผลิตและถังออกซิเจนของโรงพยาบาลถูกชาวบ้านยืมไปใช้เกือบทั้งหมด เกษมแซ่กือไทย PBS รายงาน